ด้วย อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดราศีตุล ประจำวันที่ 26 จนถึงวันที่ 1 เมษายน ปีพ.ศ. 2566 ขอเสี่ยงทายหยิบไพ่หลักนะคะ ดูดวงราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้ยลูกคำครวญมาก เดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องก่อน คุณอาทิตย์ คุณพระอาทิตย์นะคะ เกิดกรกฎใช่ไหมกรกฎจันทร์ทำนายไปแล้ว เดี๋ยวไปดูย้อนหลังหรือไม่ก็เดี๋ยวประมาณวันอาทิตย์ทีมงานจะตัดเป็นตอนเป็นตอน แล้วคุณก็เข้าไปดู ในชาวราศี ตุล มันเศร้าอะไรนักหนา มันรู้สึกผิดหวัง เงินจะได้แล้วก็ไม่ได้ เหมือนโดนหลอก เหมือนมีอะไรผิดพลาดกับชีวิต เอาล่ะ พูดไปก็เหมือนซ้ำเติม เหมือนอะไรที่มันรอคอยเนาะ อาจารย์ขอเสี่ยงทายดูขยายความเรื่องราวนี้หน่อยว่ามันเป็นยังไง สาธุคุณดวงเดือนแชร์แล้ว ขอให้คุณดวงเดือนได้รับพลังสิ่งดีๆ พระแม่โมทนา บุญกับท่าน ทุกๆประการนะคะ อาจารย์ขอขยายความ ใน ชาวราศีตุล ในเรื่องที่คุณทุกข์ใจมากๆในช่วงสัปดาห์นี้คุณจะทำยังไง <laughs> อาจารย์ เอ้า พูดกันเต็มๆไม่ต้องมีกั๊กเลยนะ ไพ่ไม่เคยเกรงใจใครจริงๆนะ ดูดวงอาจารย์ไม่เคยเกรงใจใครนะคะ คุณกำลังดื้อดึงอะไรบางอย่าง ดื้อดึงกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือในแนวทางอะไรที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องทำ หรือแม้กระทั่งว่า อ่ะยกตัวอย่าง ไม่ต้องยกตัวอย่างไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าผู้หญิงคนนี้ กำลังสวดมนต์และกรวดน้ำเพราะฉะนั้นในชาวราศีตุลอาจารย์ต้องบอกว่าคุณมีดวงวิญญาณที่ติดตามคุณมากๆโดยเฉพาะสายมูที่เลี้ยงกุมารใครเคยทำแท้งใครเคยมี เขาเรียกว่าญาติพี่น้องบรรพบุรุษ คนแก่ที่เขาตายไปแล้วแต่คุณเนื้อหอมอ่ะเขาอยากต้องการบุญจากคุณเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำมากกว่าคนอื่น 2-3 เท่า นะเหมือนอาจารย์บอกตัวเองด้วยเลยนะเนี่ยอาจารย์ก็ลัคนาตุล อาจารย์ถือศีลมาประมาณเป็นเดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่กลับมาจากทางกรุงเทพจันทบุรีชลบุรีนะอาจารย์เดินสายประกอบพิธีลูกศิษย์ต่างๆช่วงนี้แต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่อาจารย์ปฏิบัติธรรมจริงๆช่วงนี้อาจารย์ต้องบอกอะไรนะก็ไม่รู้คือแบบมากันจริงๆเลยเยอะมาก เยอะมาก อาจารย์ถึงขนาดนี้เข้าโบสถ์ไป บวช พราหมณ์กับพระอาจารย์ กรรมฐานให้ เห็นจะๆเลยนั่งอยู่ข้างหลังคนข้างๆก็มี กับที่สองเทวดาก็มา โอเคแหละเข้าใจแหละมาสรรเสริญมายินดี ในการทำบุญของเราในการสวดมนต์การทำกรรมฐานหนึ่งครั้งในตัดกรรมไป7ชาติจริง แต่อาจารย์เหนื่อย <laughs> พูดตรงนี้เลยอาจารย์ก็เหมือนคนปกติทั่วไปลูกเหมือนคนปกติทั่วไปจริงๆเพราะว่า มีรักโลภโกรธหลงมีอะไรทุกอย่างแต่อาจารย์เบื่อกับการ เกาะแกะของดวงวิญญาณเบื่อกับการเห็นภพภูมิต่างๆแล้วเราต้องทำให้ไอ้ครั้งบางทีก็โมโหก็ใช้ฤทธิ์ของครูบาอาจารย์จัดการมั่งหรือว่าปรามบ้างก็เงียบไปหน่อยพอแผ่บุญมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นตุล ไม่ต้องเบื่อกับการสร้างบารมีไม่ต้องเบื่อกับว่าทำไมเราต้องทำเยอะขนาดนี้อะไรประมาณเนี้ยทำต่อลูก เดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยที่ตบะบุญมันเพียบพร้อมมันรวมกันเป็นก้อน มันจะส่งผลให้คุณตึ้ม เอาไปเลยลูกอย่างเงี้ย เหนื่อยเนาะแต่อาจารย์ก็ต้องบอกประมาณนี้ในชาวตุลว่า สร้างต่อไป เห็นไหม อาจารย์พูดอะไรออกมาเนี่ยหยิบไพ่ก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนการออมบุญออมกุศลไปเพราะฉะนั้นมุ่งมั่นทำความดี ปฏิบัติทานศีลภาวนานะอยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์ถ้าใครมีโอกาส อย่างลูกศิษย์อาจารย์อยู่ต่างประเทศอยู่ยุโรปอยู่เอเชียเหมือนอาจารย์อยู่กับเขาเลยเขาจะต้องแบบ คิดมาก่อนแล้วก็ได้รับการตัดสินใจจากครูบาอาจารย์นี่คือการใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทเพราะฉะนั้นในชาวตุลมุ่งมั่นให้ดีเก็บออมบุญอันนี้ไว้ให้ดี เดี๋ยวเรามาดูในรอบต่อไปว่า จะเป็นยังไง <laughs> ไม่เป็นไร ใครเกิดราศีตุลมีอาจารย์เป็นเพื่อนอยู่ นะ โอเคเพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ทำบุญเยอะๆนะคะในเรื่องของการปฏิบัติกรวดน้ำให้แก่เจ้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณที่ติดตามนะคะแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทวดาเขา ที่อยู่กับเรา เขาต้องการ บุญจากเราเพราะฉะนั้นต้องรีบทำมากกว่าทุกๆราศีเป็นราศีที่ ต้องเป็นต้นบุญ นะถ้าชาวตุลใช้ชีวิตอีกแนวหนึ่ง ไม่ใช้ชีวิตทางบุญ ใช้ชีวิตแบบ เชื่อมั่น หรือตามใจฉัน เจอของดีแน่เพราะว่าไพ่ขึ้นมาค่อนข้างน่ากลัว เห็นไหม เหมือนแม่ที่บิดแขนลูกคนนี้ถ้าดื้อมากก็โดน <laughs> โอ้ยอาจารย์ไม่รู้จะทำไงพยายามจะดูแบบไปเปลยนะเพราะฉะนั้นตุลย์นะใครที่กำลังคิดจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆกำลังจะลงทุนทำอะไรนะคะ สัปดาห์นี้ยังไม่ใช่สัปดาห์ที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นธุรกิจของคุณหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำมันอาจจะ ไม่ใช่คุณไม่ใช่ทางทำไปแล้วเดี๋ยวมันมีอะไรที่ผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่เราเตรียมพร้อมในเรื่องของตบะบุญนะพลังบุญที่จะอยู่กับเราติดตามเราไปทุกภพทุกชาติทุกสถานที่ นะคะ เอาละอาจจะนึกได้ว่า เราทำเพื่อคนอื่นมามากแล้วทีเนี้ยในการบำเพ็ญเพียรอะไรก็แล้วแต่เราทำเพื่อตัวเราเห็นไหม ก็จะมีความสุขขึ้นมานะคะ